หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุหลาบไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน เหมือนนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำคอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งที่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออเออเอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
โอ๊ยค้นหาจนทั่วก็ยังหาไม่เจอนางสโหน่น้อยมันเก็บแหวนกับยาวิเศษของมันไว้ที่ไหน เฮ้ย
ดำเนินช้าๆเพคะพระธิดา
เราดีใจน่ะที่เสด็จพ่ออนุญาตให้เราช่วยเหลือราษฎร เราจะนำข่าวดีนี้ไปบอกกับกุลา กุลา อ้าว ยังไม่ตื่นเหรอเนี่ย
แม่กุลาจอมเกียรติค้านเพคะ
แบบนี้เขาเรียกว่านอนกินบ้านกินเมืองเพคะพระธิดา
จะให้ปลุกไหมเพคะ
ไม่ต้อง ปล่อยให้นอนเถอะ กุลาคงจะเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
เหนื่อย
แม่กุลานอนแบบนี้แล้วพระธิดาจะบรรทมยังไงล่ะเพคะ
เตียงบรรทมของพระธิดาแท้ๆกลับโดนคนป่ามาแย่งไป
ช่างเถอะพี่วดี เราไม่ได้มีเตียงเดียวซะหน่อย จริงไหมพี่ทั้งสอง
จริงเพคะ
พี่ทั้งสองกลับไปพักผ่อนเถอะ
เพคะพระธิดา
นางสโหน่น้อยมันมีอีกเตียงงั้นเหรอ งั้นมันก็ต้องมีอีกห้องนะสิ หรือมันจะเก็บยาวิเศษกับแหวนไว้ในห้องลับของมัน นางตัวแสบ นางองค์หญิงมันทำอะไรของมัน
ท่านตาท่านยายจ๋า คืนนี้ขอสโหน่น้อยเข้าไปนอนด้วยนะจ๊ะ
นางสโหน่น้อยมีของวิเศษแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย ถอยไป เดี๋ยว ผี ผีตาแก่ยายแก่
อุ้ย มันว่าแกแก่
แกละแก
มันว่าแกแก่เฮ้ย
มันว่าแก
มันว่าแก
กุลา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยเบาๆหน่อยสิโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย หัวเราะอะไรแต่แก่แก่
หัวเราะเองนั่นแหละนางกุลา
นั่งนี่ปากเสียตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะเว้ย
แกสองคนรู้จักข้าได้ยังไง จะว่าไปข้าก็ว่าคุ้นคุ้น
พูดจาอะไรเลอะเทอะ
ใช่ นี่ถ้าเองรู้จักเรือนทองนี่ดีเองก็คงไม่กล้าขึ้นมาเหยียบบนเรือนนี้หรอกเว้ย
เพราะเองคงจะไม่อยากตกเรือนเหมือนเมื่อตะกี้นี่นะ
ถ้าข้าไม่เคยขึ้นมาบนนี้แล้วแกสองคนจะรู้จักข้าได้ยังไงล่ะ
ท่านตาท่านยายเป็นเทวดาจากกุลาท่านถึงจำกุลาได้
อืมพระธิดาพูดถูกแล้ว
ใช่ใช่พวกข้าเนี่ยเป็นเทวดาคอยปกปักรักษาพระธิดาสโหนน้อย
เจ็บ เทวดาบ้าบออะไรผีบ้านผีเรือนชัดๆ
ว่านางกุลาปากเน่า
หืมนี่หรือเอ็งอยากจะโดนอีกสักทีเอาไหมฮะ
ก็เข้ามาสิวะคนอย่างนางกุลาก็มีมือมีเท้าเหมือนกัน ถอนงอกคนแก่มาหลายคนแล้วรู้ไว้ด้วย
ท่านตาท่านยายอย่าถือสากุลาเลยนะจ๊ะ กุลา ท่านตาท่านยายเป็นเทวดาดูแลเรือนทอง หากกุลาอยากนอนที่เรือนทองหลังนี้ ก็ช่วยเคารพท่านตาท่านยายก่อนนะจ๊ะ
หรือแหวนกับยาวิเศษจะอยู่ในเรือนทองข้าถึงหาไม่พบ ก็ได้นี่เห็นแก่องค์หญิงหรอกนะ ชะ มาคบต่อสิ โอ๊ยเจ็บ เบาๆหน่อยสิ
เวรกรรมเวรกรรมเวรกรรมจริงๆ
นั่นน่ะสิ เวรกรรมของพระธิดาแท้
ๆนี่ พระธิดาจะทรงรู้ไหมนะ ว่าพระชะตาของพระธิดา กำลังจะพลัดพรากตกระกำลำบาก
ๆต้องเสด็จออกจากโรงพิสัยก็ยังไม่เท่าไรหรอก แต่มีนางกุลาเป็นเจ้ากรรมนายเวร นี่สิเวรกรรมเวรกรรม
เราพักกันที่นี่ดีกว่า
พระเจ้าค่ะ หมื่นชาญ
พระเจ้าค่ะ
เข้าไปดูสิ
หมอพิชิตครับ
เออ จริงๆแล้วชัยภูมิเป็นถ้ำแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ นอนพักไปอาจจะได้ไม่ต้องระแวดระวังสัตว์ร้ายเข้ามาทำร้าย หมื่นชาญ ทำไมทำหน้างั้นน่ะ
ข้ารู้สึกคุ้นเคยกับถ้ำแห่งนี้
เฮ้ย คุ้นเคยเลยแล้ว ถ้ำทุกที่มันก็เหมือนกันนั่นแหละ คิดมาก
ข้าพุทธเจ้าเข้ามาก็เห็นเป็นอย่างนี้แล้วพระเจ้าค่ะ
ถ้ำแห่งนี้ช่างโอโถงสะอาดสะอ้านราวกับมีคนอาศัยอยู่เลยเสด็จพี่
อืม ดูเหมือนจะสวยงามสะอาดตาจนน่าแปลก
ถ้าแปลกแบบนี้เราออกไปหาที่พักที่อื่นไหมพระเจ้าค่ะ
ดึกดื่นค่อนคืนแล้ว ทุกคนคงเหนื่อยและอยากพัก เราค้างแรมกันที่นี่เถิด
เดี๋ยวนะ ตาแก่แก่มันเป็นผีบ้านผีเรือนนี่หว่า พวกมันจะรู้ไหมว่าข้าคิดจะทำอะไร ขืนมัวแต่กลัวก็ไม่ได้ของที่ข้าต้องการหรอก เฮ้ย อยู่ไหน ของข้าอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย นางองค์หญิงต้องซ่อนของสำคัญไว้ในเรือนทองมันแน่ๆ
โจรปล้นเรือน
แหวน แหวนอยู่นี่เอง ขวดยาวิเศษ
อยู่ในนางกุลา
โอ๊ยโอ๊ย ปล่อยปล่อยข้านะตาแก่แก่โอ๊ย
ลาขี้ขโมยไม่ปล่อยเว้ย
เฮ้ยปล่อย
ไม่ปล่อย
ข้าบอกให้ปล่อยเว้ย
ไม่ปล่อยเว้ย
ปล่อย
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
เออ
กุลา
ไม่ปล่อย
ท่านตาท่านยาย
โอ๊ยปล่อยไม่ปล่อย
ยังไงข้าก็ไม่ปล่อย
โอ๊ย ไม่ปล่อย
ไม่ปล่อย
ท่านตาท่านยาย เกิดอะไรขึ้น
ปล่อย
ไม่ปล่อย
โอ๊ยก็บอกว่าไม่ได้ขโมยก็ไม่ได้ขโมยสิวะ เฮ้ย
เออเนี่ยเออเนี่ยไม่ได้ขโมย แล้วเข้าไปในห้องของวิเศษทำไม
ก็ข้านอนไม่หลับก็เลยเดินชมข้าวของบนเรือนเท่านั้นเอง
ชะชะนางกุลา เอ็งนี่นะวาจากลับกอกรถเลี้ยวซะจริงๆ
ยังไงพวกข้าก็ไม่เชื่อเอ็งเนี่ยมันคิดคดจะปล้นยาวิเศษของพระธิดาสโหนน้อยใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า
จริงเหรอจ๊ะกุลา
เฮ้ยตาแก่ยายแก่รู้ทันค่ะแต่ข้าไม่ยอมรับหรอกโว้ยฝันไปเถอะ เฮ้ย ข้าจะขโมยไปทำไมองค์หญิงบอกเองไม่ใช่หรอว่าไม่มีใครใช้ยาวิเศษได้นอกจากองค์หญิง
จริงจ้ะท่านตาท่านยายเป็นผู้บอกเราเองนี่จ๊ะ ว่าเราเป็นเจ้าของยาวิเศษแต่เพียงผู้เดียวไม่มีใครใช้ยาวิเศษนี้ได้นอกจากตัวเราเอง
เออก็ใช่
ก็ก็ใช่
จำไว้นะแต่แก่ยายแก่ถ้าแกสองคนใส่ความข้าอีกแกเจอนี่แน่
เจ้าสุริยบุตร แม้ข้าจะพ่ายแพ้ และกำลังจะตายด้วยน้ำมือของเจ้า แต่เจ้าไม่มีวันที่จะชนะข้าได้ตลอดไป ในภายภาคหน้า เมื่อชะตาของเจ้าเข้าสู่มรณา เจ้าจะต้องตายด้วยพิษร้ายที่ข้าคายไว้ ฤทธิ์ของข้าจะคงอยู่ชั่วกับชั่วกัน เฝ้ารอการแก้แค้นให้กับข้า
วิจิจินดา ลูกพ่อ วิจิจินดา วิจิจินดาลูกพ่อ วิจิจินดา วิจิจินดาลูกพ่ออยู่ไหน วิจิจินดา อยู่ไหนวิจิจินดา
เสด็จพ่อ
วิจิจินดา ลูกพ่อ ลูก เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า
ลูกมาทูลลา
ไม่ ไม่นะ ไปจากพ่อแบบแบบนี้ไม่ได้ ไม่นะ ไม่ วิจิจินดาลูกพ่อ
เกิดอะไรขึ้นเพคะเสด็จพี่
พี่ฝันร้าย ฝันน่ากลัวเหลือเกินน้องประภัยลำพา
เล่าความฝันของเสด็จพี่ให้หม่อมฉันฟังได้ไหมเพคะ
พี่ฝันว่า วิจิจินดาลูกของเรา ตาย
อะไรนะเพคะ
เอาล่ะทุกคน เตรียมตัวออกเดินทางกันได้แล้วไปแล้วตื่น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  องค์ชาย องค์ชาย องค์ชายพระเจ้าค่ะ องค์ชาย อืม แปลกนะ ตั้งแต่ข้าเป็นสหายขององค์ชายมาข้าไม่เคยเห็นองค์ชายบรรทมตื่นสายขนาดนี้เลย องค์ชายพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่
พวกท่านไปดูนี่หน่อยเร็ว องค์ชาย
หรือเสด็จพี่จะประชวร เสด็จพี่ เสด็จพี่ เสด็จพี่
พระอนุชา เกิดเกิดอะไรขึ้นกับองค์ชายอะ ไม่ไม่ ไม่ องค์ชายไม่มีลมหายใจแล้วอ่ะองค์ชายไม่มีลมหายใจแล้วอ่ะ
เกิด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 อะไรเกิดอะไรขึ้นท่านกระทิง องค์ราชายาตองค์ราชายาตพระเจ้าค่ะ
เอ๊ะ พระอนุชาพระเจ้าค่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือพระเจ้าค่ะเออ อย่าบอกนะว่า
เสด็จพี่ เสด็จพี่สวรรคตแล้ว
เออฮะ
โอ้ย
เสด็จพี่
ใช่ องค์ราชายาต
เพราะหม่อมฉันแท้ๆ ที่ทำให้เสด็จพี่ต้องสิ้นชีพพิตักใส หากหม่อมฉันไม่ดื้อดึงที่จะเล่นน้ำตก ป่านนี้พวกเราคงถึงนครแก้วนพรัตน์ไปแล้ว เพราะหม่อมฉันเองหม่อมฉันผิดเอง
ไม่หรอกพระเจ้าค่ะพระอนุชา มันไม่ใช่ความผิดของพระอนุชาเลยสักนิดนะพระเจ้าค่ะ
ใช่พระเจ้าค่ะเอออย่างที่ท่านกระทิงว่า มันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุนี้ขึ้นหรอกพระเจ้าค่ะพระอนุชา
เวลาเนี่ย พระอนุชาต้องทรงเข้มแข็งพระเจ้าค่ะ เราต้องอัญเชิญพระศพ กลับสู่นครแก้วนพรัตน์โดยเร็วที่สุดพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่ เสด็จพี่